สวัสดีครับ วันนี้เรื่องเล่าที่ผ่านมาขอนำเสนอเรื่องเจ้าชายผู้หลงรักประเทศไทย เจ้าชายอเล็กเซออน แห่งราชอาณาจักรเหนือหิมะ เติบโตท่ามกลางความหรูหราและระเบียบของราชสำนัก แต่วันหนึ่ง พระองค์ได้เห็นภาพถ่ายประเทศไทย แม่น้ำเจ้าพระยาแสงทอง วัดศรีส่องประกาย และผู้คนยิ้มอย่างจริงใจ ภาพเพียงภาพเดียวทำให้พระองค์รู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เคยรู้สึก ความอบอุ่นที่ไม่เคยได้จากดินแดนบ้านเกิด ข้าต้องไปที่นั่น เพียงความคิดเดียวก่อแรงผลักดันให้พระองค์เริ่มต้นการเดินทางที่ไม่คาดคิด เจ้าชายเดินทางมาประเทศไทยในฐานะนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง แต่งกายธรรมดา ไม่มีกระบวน ไม่มีทหารคุ้มกัน มีเพียงกระเป๋าลากและเป้ใบเล็กๆ ที่ใส่เสื้อผ้ามาเพียงไม่กี่ชุด เมื่อก้าวลงจากเครื่องก็ถูกห้อมล้อมด้วยแดดอุ่น เสียงพูดคุยและกลิ่นอาหารหอมๆ กลิ่นลอยทั่วสนามบิน บอกได้ถึงรสชาติที่จัดจ้าน รอบๆทุกอย่างดูมีชีวิตชีวา พระองค์เดินทางไปที่ตลาดน้ำ ล่องเรือเล็กๆ และชิมอาหารพื้นบ้าน จนได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ไกด์ท้องถิ่น ผู้มีรอยยิ้มที่สดใสและน่ารัก หญิงสาวผู้นั้นมีชื่อว่า ฟ้าใส ด้วยรอยยิ้มสดใสและเสียงหัวเราะจริงใจของเธอ ทำให้พระองค์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบปล่อยแสงเพิ่มขึ้นและดูอบอุ่นขึ้นมาทันที
ฟ้าใส พาเจ้าชายเที่ยวแบบบ้านๆที่ไม่หรูหรา แต่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของตลาดน้ำเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ทั้งสองเดินข้ามสะพานไม้ กินส้มตำริมคลอง และนั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกัน พระองค์ได้ชิมข้าวเหนียวมะม่วงเป็นครั้งแรก รสหวาน หอมชุ่มลิ้น ทำให้พระองค์ยิ้มกว้างกว่าที่เคย แต่ไม่ใช่ความหวานของมะม่วงที่ติดใจ หากเป็นรอยยิ้มของคนที่ยื่นจานให้ วันสุดท้ายก่อนต้องกลับประเทศ พลอยถามเบาๆ คุณชอบเมืองไทยจริงๆ ใช่ไหมคะ เจ้าชายตอบโดยไม่คิด ผมกำลังหลงรักมากกว่าที่คุณคิด พลอยแค่หัวเราะ เพราะเธอไม่รู้เลยว่า ชายธรรมดาคนนี้ คือเจ้าชายจริงๆ
เมื่อเจ้าชายเดินทางกลับถึงบ้านเกิด พระองค์ทำหน้าที่เจ้าชายตามปกติ แต่หัวใจกลับอยู่ที่ประเทศไทย ทุกคืน พระองค์เปิดรูปตลาดน้ำ รูปเดียวที่มีฟ้าใสอยู่ในนั้น หนึ่งปีผ่านไป เจ้าชายกลับไทยอีกครั้ง เพื่อพบเธอและย้อนถึงบรรยากาศเก่าๆ แต่ตลาดน้ำไม่มีฟ้าใส เจ้าชายจึงได้ถามหญิงชราผู้ขายข้าวเหนียวมะม่วง หญิงชราร้านข้าวเหนียวมะม่วงท่านนั้นบอกว่า ฟ้าใสกลับไปดูแลพ่อที่ป่วยที่บ้านเกิดทางเหนือ หัวใจของเจ้าชายจมลงทันที ความห่วงแทรกเข้ามาแทนความคิดถึง พระองค์ตัดสินใจเดินทางไปตามหาเธอด้วยตนเอง
หลังจากการเดินทางยาวไกล ผ่านหมู่บ้านเล็กๆ และถนนคดเคี้ยว เจ้าชายมาถึงบ้านไม้หลังหนึ่งกลางหุบเขา ที่หอบล้อมด้วยต้นไม้นานาชนิด เสียงของฟ้าใสดังออกมา พ่อคะ เดี๋ยวพลอยไปต้มน้ำอุ่นให้นะคะ พระองค์เคาะประตูด้วยหัวใจเต้นแรง ประตูเปิดออก ฟ้าใสเบิกตาโตด้วยความตกใจ คุณมาได้ยังไง เสียงของฟ้าใสที่ถามเจ้าชายด้วยความตกใจ เจ้าชายตอบด้วยน้ำเสียงเบาๆ ผมมาหาคุณ เพราะผมคิดถึงคุณ ไม่ต้องมงกุฎ ไม่ต้องพิธี มีเพียงความจริงใจของชายผู้หนึ่งที่เดินทางไกลเพราะหัวใจพาไป ฟ้าใสยิ้ม ยิ้มแบบที่เคยทำเมื่อปีที่แล้ว ยิ้มแบบที่เจ้าชายเฝ้ารอ
เจ้าชายช่วยดูแลพ่อของฟ้าใส ช่วยตักน้ำ ก่อไฟ และเรียนรู้ชีวิตเรียบง่ายที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทั้งสองต่างผูกพันลึกขึ้นทุกวัน แต่ความทิ้งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ วันหนึ่ง พระองค์ก็ถูกทหารจากประเทศตัวเองติดตามมาจนเจอ ฟ้าใสเห็นภาพนั้น คนแต่งชุดเครื่องแบบเต็มยศ องครักษ์ผู้ติดตามก้มหัว และกล่าวคำว่า ฝ่าบาท ทุกอย่างกระแทกใจเธอทันที ฟ้าใสถอยหลังในความสับสน คุณเป็น เจ้าชายงั้นเหรอ อเล็กเซอร์พยักหน้าเบาๆ และทรงตอบกลับว่า ผมกลัวว่าถ้าคุณรู้ คุณจะไม่กล้าเข้าใกล้ผมอีก หญิงสาวน้ำตาคลอ ฉันไม่กลัวคุณ แต่กลัวโลกของคุณต่างหาก
เจ้าชายจับมือฟ้าใสแน่น ไม่ว่าสถานะของผมจะเป็นอย่างไร หัวใจของผมเป็นของคุณและเป็นของประเทศไทย ฟ้าใสสั่นเล็กน้อย และเอ่ยปากถามเจ้าชายว่า แล้วเราจะทำยังไงต่อไปคะ เจ้าชายยิ้มอ่อนและตอบอย่างใจเย็น เราจะเดินไปด้วยกัน ช้าๆ แต่มั่นคง ผมจะทำทุกอย่างให้โลกของผมมีที่สำหรับคุณ และเจ้าชายก็ทำจริงตามที่ได้เคยกล่าวไว้ พระองค์ผลักดันโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างสองประเทศ แวะมาไทยบ่อยครั้งอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการ และทุกครั้งเจ้าชายจะไม่ลืมไปหาเธอ ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศที่เขาหลงรัก แต่เป็นที่ที่หัวใจของเขาได้พบบ้านที่แท้จริง
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ